สิบห้า เรื่องสำหรับเด็กนะครับ วันที่ยี่สิบสี่เมษายน วันนี้ยี่สิบสามแต่ว่าเราอ่านล่วงหน้าของวันพรุ่งนี้นะครับผม เมื่อชาวอิสราเอลละทิ้งพระเจ้า หันไปกราบไหว้พระบาอัล และพระอัชชาโรธเทพเจ้าเท็จของคนคานาอัน พระเจ้าทรงพระพิโรธเลิกปกป้องพวกเขา ในไม่ช้าพวกเขาก็ตกเป็นทาสของกษัตริย์แคว้นเมโสโปเตเมียเป็นเวลาแปดปี ในที่สุดพวกเขาก็นึกถึงพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ และอธิษฐานทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ วิธีที่พระเจ้าช่วยกู้คือให้ผู้นำเข้มแข็งคนหนึ่งมาช่วยกู้ชาวยิว ผู้นำหรือผู้วินิจฉัยคนนี้เรียกว่า โอทนีเอล น้องชายของคาเล็บ ผู้สอดแนมที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งในสมัยของโมเสส พระเจ้าทรงส่งพระวิญญาณของพระองค์มาสวมทับโอทนีเอล เขาจึงช่วยชาวอิสราเอลจากกษัตริย์เมโสโปเตเมียได้ ชาวยิวก็กลับมาเชื่อฟังพระเจ้า และอยู่อย่างสงบสุขมาเป็นเวลา สี่สิบ ปี เมื่อโอทนีเอลเสียชีวิตลง ประชาชนเริ่มลืมพระเจ้าอีก คราวนี้พวกเขาตกเป็นทาสของกษัตริย์เอกโลน ชาวโมอับ และต้องเสียภาษีเป็นเงินจำนวนมากแก่กษัตริย์โมอับ พระเจ้าจึงทรงส่งผู้วินิจฉัยคนหนึ่ง ชื่อเอฮูด จากเผ่าเบนจามินมาช่วย เอฮูดเข้าไปเฝ้ากษัตริย์เอกโลน เขาแกล้งทำเป็นว่ามีเรื่องลับเฉพาะจะทูลพระองค์ เมื่อคนของกษัตริย์ออกไปหมดแล้ว เอฮูดชักดาบออกแทงเอกโลนตาย กว่าทหารจะมาพบศพของเอกโลน เอฮูดก็หนีไปแล้ว เขาได้รวบรวมชาวยิวและนำทัพเข้าสู้รบกับชาวโมอับจนชนะมา ชาวอิสราเอลจึงอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้งเป็นเวลา แปดสิบ ปี ผู้วินิจฉัยคนต่อไปคือชัมกา เขาได้ช่วยชาวอิสราเอลให้มีชัยเหนือพวกฟิลิสเตีย แต่ไม่นานประชาชนก็ลืมพระเจ้าอีก